หอสังเกตการณ์
มีอะไรเหรอ
อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเหรอนั่นนั่นนั่น
มีอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
อะไรโอ้ย
หลบเร็ว
น่ากลัวจังเลย
ทำอะไรกันเนี่ย
อะไรกันน่ะ
โอ้ยมีเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
นั่นอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นนะ
ลงมา หันหลังไป หันหลังไป เจ้ามาทำอะไรที่นี่ บอกข้ามา เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ที่นี่ นัก นักบวชตายไปสองคน
ตายได้อย่างไร
พวกเขา โดนยันที่ทำให้คนอื่นเชื่อฟัง
ยันเชื่อฟังหรือ แล้วเจ้าเชื่อฟังไหมล่ะ
ท่านอยากให้ข้าเชื่ออย่างไร ท่านเหยียบหางข้าแล้ว
เออ
อ้าวเฮ้ยมีอะไรกันล่ะเนี่ย น่าสงสัย
หยุดนะ
ใครอยู่ข้างบน
ข้างในคือหัวหน้าของพวกเราจะเป็นใคร
งั้นเขาคงตายแล้วล่ะ
บังอาจ ราชครูมู่ซางคารวะท่านราชครูคารวะท่านราชครู
คารวะท่านราชครู
ถอยไปถอยไปถอยไป
เฮ้ยถอยถอยถอย เฮ้ย
เออพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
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 พี่ใหญ่ ถอยไป
ไป
ถอยไป
หอสังเกตการณ์กำลังจะถล่มแล้วหรือเปล่า
ดูเร็วจะล้มแล้ว นั่นน่ะเห็นไหมน่ะมันจะโค่นแล้วนะ
ถอยไปถอยไป
อ๋อเหมือนจะถล่มแล้วอ่ะ
โอนเอ็นออนแอนแล้ว รีบหนีก่อนดีไหมน่ะ
โอ้โอ้ปีศาจ หนีเร็ว
หนีเร็วเข้า
รอใคร ข้าไม่อยู่แล้ว
อย่าอยู่เลย
ไปเร็ว หนีเร็ว หนีเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
รอข้าด้วย
น่ากลัวจริงๆ
ชิงเสอบังอาจสร้างความวุ่นวายบนโลกมนุษย์สำนักปราบปีศาจจะจับเจ้ามาลงโทษ
ข้าไม่อยู่แล้ว
มีปีศาจข้ามเขตแดนด่วน
ใต้เท้ามีปีศาจข้ามเขตแดนขอรับพวกข้าตามหาปีศาจมาล้อมล่าถึงที่นี่
พวกเจ้าอยู่ที่นี่กันหมดใครเฝ้าสำนักปราบปีศาจ
ขอรับ
ใครกัน ฮะ ไม่ตอบ ไม่ตอบข้าชัวร์นะข้าฟันนะนี่ช้ารอแล้ว เอาไหมเปิดก่อนสิเปิดก่อนเลยเจ้าละ โอ้ยตาเขียว โอ้โห วิชาปีศาจ
เจดีผนึกมาร จ้า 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 จ้าจ้า จ้า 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 หยุด จ้า จ้า
เยอะ
หยุด
เยอะเยอะ
ไอ้ปีศาจอยู่ไม่ไกลแยกกันค้นหา
รับ
คน
เยอะเฮ้ย
จ้า จ้า
เยอะ เยอะ รอข้าด้วยสิ ใครอยู่ตรงนั้น โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย อันนี้เฮ้ย หมาของข้าเอาคืนมา นี่ข้าคือมือปราบปีศาจเจ้ากล้าปล้นม้าข้าหรือ
ปีศาจอาละวาดในหางโจวโยนความผิดให้งูศักดิ์สิทธิ์
เจ้ากำลังทำอะไร
ข้าไม่รู้ว่าจะพาท่านไปที่ใด จึงพามาที่นี่นะ ที่นี่เป็นที่ ที่พวกเรารู้จักกันครั้งแรก
เจ้ารอดมาได้อย่างไร
ข้าไม่มีไอปีศาจพวกเขาจับข้าไม่ได้
เจ้า
ไม่เป็นไร คนที่ไล่ตามข้าเยอะขึ้นเรื่อยๆ ข้าบาดเจ็บ แค่นิดหน่อยเอง
เจ็บไหม
ในที่สุดข้า ก็ช่วยท่านกลับมาได้แล้ว
ไม่ต้องพูดแล้ว
ตัวท่านร้อนมาก หรือว่าท่าน บาดเจ็บที่ชีพจร
ข้าเป็นปีศาจไม่มีชีพจร
ชิงเสือ เจ้าช่างบังอาจนักนะกล้าขโมยโอสถเซียนที่เผ่างูใช้บำเพ็ญตบะมาร้อยปี
ข้าไม่ได้ขโมย
ชิงเสือ เจ้าเป็นผู้ทรยศโดยกำเนิดนิสัยชั่วร้ายอยากจะเปลี่ยนวันนี้ขอขับไล่เจ้าออกจากเขางูศักดิ์สิทธิ์ห้ามเข้าเผ่างูอีกตลอดกาล
นับจากนี้ ข้าจะไม่เชื่อพวกเจ้าหน้าไหนอีกต่อไป
อย่า อย่าทิ้งข้าไป อย่านะ อย่าทิ้งข้าไป ได้ไหม นี่พวกเราจะไปที่ไหนกันหรืออ๋อข้ารู้แล้ว วันนี้ท่านอารมณ์ดี อยากช่วยข้าตามหาคนใช่หรือไม่
ข้าไม่ได้พูด วันนี้เทศกาลตวนอู่งูแมลงเดินเพ่นพ่านข้าจะไปเดินเล่นบนโลกมนุษย์ถ้าเจ้ายังไม่หายดีก็อย่าตามมา
พี่หญิงข้าหายแล้ว หายแล้วข้าพักฟื้นตั้งสามวันหายดีตั้งนานแล้วข้าจะไปกับท่านด้วยนะ